นั้นแนวทางในการพัฒนาสินค้าเนี่ยมันมีสองทางนะตัวที่เป็น จี สิบ จะเป็นตัว standard เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะออกราคาให้มันถูกลงกว่าตัว standard ก็ทำยังไงก็ได้ให้วัดให้ต้นทุนมันถูกลงและมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อมี story หน่อยก็คือเปลี่ยนด้ามให้มันเป็น เอฟ อาร์ เอ็น ดูดูหลักการออกแบบนะมันจะมีรุ่น จี สิบ วิธีการที่จะเตะรุ่นนี้ออกมาให้มันน่าสนใจก็คือเขาลดน้ำหนักลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเขาจะลดน้ำหนักของโมเดลโมเดล standard ลง สิบเปอร์เซ็นต์ วิธีลดน้ำหนักของเขาทำยังไงเขาเปลี่ยนประกับเว้ยให้มันเป็นประกับอีกแบบนึงการวางราคาก็จะต่ำลงกว่าตัว standard ทำให้คนที่เข้ามาในตลาดบอกเฮ้ยมีดมันไม่แพงนี่หว่า <laughs> ใช่ไหมอ่ากับมีอีกวิธีหนึ่งก็คือทำยังไงให้มันให้มันออกตัวที่มันราคาสูงกว่า standard วิธีออกออกให้มันสูงถ้าราคามันจะเพิ่มสูงสิ่งที่ควรจะเพิ่ม value ก็คือโลหะมันก็ออกตัวที่มันทำ เอส สามสิบห้า วี เอ็น มาไงที่มันเป็นเป็นเทนเซียแหละเปลี่ยนโลหะให้มันเป็นเหล็กเทพขึ้นมาแล้วก็ยกขึ้นมันสูงขึ้น นั่นนะนั่นคือวิธีการออกออกแบบ แพงขึ้นต้องเปลี่ยนวัสดุให้มันดีขึ้นเหมือนแพงขึ้นเนื้อมึงที่กินน่ะเนื้อสุโขทัยต้องเปลี่ยนเป็นเนื้อวากิว เอ เอ ห้า มันจะแพงขึ้นถูกไหมเออแต่ถ้าจะทำให้มันต่ำลงเฮ้ยเราขายเราขายเนื้อสุโขทัยอยู่อะแล้วก็เราฝานให้บางเลยมันจะได้ถูกลงปริมาณเนื้อน้อยลงหน่อยคุณก็จะขายในราคาถูกลงถูกไหมฮะ <laughs> เหมือนคุณทำเหมือนคุณทำข้าวหน้าเนื้อขายอะขายชามละร้อยอะวันดีคืนดีชามละร้อยแพงไปว่าออกไปชามเล็กๆก็ได้ชามแบบที่เขาไหว้ศาลเจ้าอะเออห้าสิบบาทเอาเนื้อแปะไปหน่อยให้แบบให้คนที่เขาอยากกินแค่ห้าสิบบาทเขาก็จะได้ซื้อไปไงร้อยหนึ่งแพงไปเว้ยห้าสิบมีแต่กินไม่อิ่มนะแต่อร่อย สวัสดีครับ โอเคป่ะล่ะเอออะไรเงี้ยอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยมันก็มีวิธีออกหรือว่าเราขายข้าวหน้าเนื้อร้อยหนึ่ง แล้วเราก็ออกข้าวหน้าข้าวข้าวหน้าเนื้อพิเศษสิดันขึ้นไปเป็นสักร้อยสามสิบแต่ให้เหมือนเหมือนเบิ้ลเลยอะไรเงี้ยเราก็ไปลดต้นทุนตัวอื่นเติมเนื้อไปหน่อยตัดนั่นออกหน่อยเราก็ทำได้ถูกไหมเหมือนอันนั้นในกรณีแบบขายก๋วยเตี๋ยวไงขายขายข้าวอะไรเงี้ยไอ้พวกนี้ก็คล้ายๆกันนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นโลหะมีกระบวนการของมันนี่ก็เป็นตัวเล็กที่ผมแนะนำ ที่มันยังเปิดได้อย่างนี้นะครับผมว่ามันก็ใช้ขนาดมือดีแต่ถ้าเล็กเล็กเล็กกว่านี้ที่มันยังใช้ได้ก็คือพวกเออ Ladybug นะแต่ Ladybug ต้องเวลาจับมันต้องหยิกโยงนิดนึงแต่ผมว่าตัวนี้พอดีพอดีพอดีมือไม่ต้องฝึกอะไรมากใครๆก็ทำอย่างนี้ได้นะครับเพราะว่าขนาดมันออกแบบมาให้พอดีมือ นี่อ่ะ